สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์ชาแนลนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูสินค้าราคาถูกที่ร้าน Primark ที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า Westfield นะคะ ของที่นี่จะถูกมากๆค่ะ จะเป็นพวกเสื้อผ้าแฟชั่นกระเป๋ารองเท้ามากมายเลยนะคะ จะสวยงามหรือว่าถูกใจเพื่อนๆแค่ไหน เดี๋ยวตามไปชมเลยค่ะ ไปค่ะสินค้าที่นี่จะไม่มีแบรนด์เนมนะคะ ไม่มียี่ห้อนะคะ เพราะว่าจะเป็นสินค้าของห้าง Primark ที่เขาผลิตเองนะคะ ถ้าใครเน้นยี่ห้อแบรนด์เนมก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผ้าพันคอนะคะ สีสันก็น่ารักเชียวค่ะ แต่ว่าราคาก็ไม่ค่อยแพงมากเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะอยู่ที่ แปด ปอนด์ ถ้าเป็นเงินบาทไทยก็ สามร้อยหกสิบ บาทค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเสื้อกล้ามหรือว่าสายเดี่ยวนะคะ ราคาก็ แปดสิบเอ็ด บาทค่ะ กระเป๋าน่ารักเชียวค่ะเพื่อนๆ สามร้อยหกสิบ บาทเองนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะส่วนกระเป๋าใบนี้นะคะ ราคาก็อยู่ที่ หก ปอนด์ ถ้าเป็นเงินบาทไทยก็ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งกางเกงยีนบ้างนะคะ กางเกงยีนก็ เจ็ดร้อยหกสิบห้า บาทค่ะ ก็ราคาตั้งแต่แพงมาถึงราคาถูกนะคะ ก็จะมีถูกก็มี สิบ ปอนด์ค่ะ เพื่อนๆก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จากกางเกงยีนเรามาดูรองเท้าบูทกันนะคะ รองเท้าบูทก็ ห้าร้อยสี่สิบ บาทเองค่ะ ก็จะเป็นเนื้อ พี ยู นะคะ ก็สมราคาค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้แพงมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ยาง พี ยู ค่ะก็จะมีให้เลือกมากมายหลายแบบเลยนะคะ ก็มีทั้งสีน้ำตาลสีดำค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาที่ห้าง Primark นี้ ก็ถ้าใครอยากจะช็อปไปฝากเพื่อนๆนะคะ ที่แบบราคาไม่แพงมากก็มาซื้อหาที่นี่ได้เลยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ราคาแพงไปถึงถูกค่ะ อันนี้ก็ เก้า ปอนด์เองนะคะ ส่วนอันนี้ก็แพงขึ้นมาหน่อยนะคะ สิบหก ปอนด์ก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ก็มีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋าเป้กันนะคะ กระเป๋าเป้สะพายหลังก็ สามร้อยหกสิบ บาทนะคะ ถ้าเป็นเงินปอนด์ก็ แปด ปอนด์เองค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชุดลำลองนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นแขนยาวเป็นกึ่งกางเกงแล้วก็เสื้อกันหนาวนิดหน่อยนิดๆนะคะ กันหนาวได้นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนเสื้อสีขาวนี้สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าจะใส่ไปวัดก็น่าจะเหมาะนะคะ ก็ราคา สิบสาม ปอนด์ก็ ห้าร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นผ้าลูกไม้ด้วยค่ะเพื่อนๆ ส่วนเสื้อนี้นะคะเพื่อนๆก็ สิบห้า ปอนด์ก็ราคา แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าแบบว่าผู้ใหญ่นิดๆนะคะ ก็จะมีชุดนอนชุดราตรีด้วยค่ะเพื่อนๆ มีมากมายให้เลือกเลยนะคะ เลือกไม่ถูกเลยเช่นกันค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นชุดราตรีกลางคืนค่ะ สิบสาม ปอนด์ก็ ห้าร้อยสี่สิบ บาทเองนะคะ ของที่นี่จะถูกก็จริงนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็ไม่ได้มียี่ห้ออะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เน้นยี่ห้อก็แนะนำมาที่ Primark ได้เลยค่ะ วันนี้มี่ก็พาเพื่อนๆมาชอบดูสินค้าแฟชั่นกระเป๋ารองเท้าที่ห้าง Primark นะคะ ถ้าใครมาที่อังกฤษนี่จะบอกว่าช็อปแต่ของแพงๆนี่ไม่ใช่เลยนะคะ ก็มีของถูกด้วยเช่นกันค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครมีงบน้อยนะคะ ที่จะซื้อของไปฝากเพื่อนๆ หรือว่าญาติๆที่เมืองไทยนะคะ ก็แนะนำมาที่ห้าง Primark นี้ได้เลยนะคะ มีสินค้าราคาถูกมากๆค่ะ ก็เลือกซื้อได้ตามใจเลยนะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ มี่ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ ปามี่ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Customer service update. There are delays to the Circle and Hammersmith and City lines due to train cancellations.